พร้อมกับบรรยากาศแดดๆเด้อมื้อนี้ อ่านกับไปเฮ็ดเวียกอีก เก็บบักทั่วแห้งน้ำกัน รีบกระไรอยู่หมากแบบนี้กระไรอยู่พี่น้อง พร้อมกับบรรยากาศแดดๆเด้อ น้อยอยู่แดด เยอะกับผู้คุณได้เนี่ย เยอะกับผู้อยู่มันหลาย รีบกระไรอยู่หมากแบบนี้กระไรอยู่พี่น้อง พร้อมกับบรรยากาศแดดๆเด้อ สดก็มีแห้งก็มี แห้งมัน หลายครับ มามา พร้อมกับบรรยากาศแดดแดด แดดอยู่มันล่มอยู่มันนี่แดด แดดก็ล่มไว้ว่าอยู่จักคุณอ่ะ ถ้าดีแห้งก็หลายแห้งก็หลาย เนี่ยมันเหยียบ ม้วนนั่น มันบ่ท่านแห้งม้วนสดก็มีหลายอยู่มาเด้อใคร อยากกินตำบักทั่วก็มาเอาเด้อ แมงสีมัน หลายคักคุณอ่ะ ถ้าดีแห้งก็หลายแห้งก็หลาย เนี่ยมันเหยียบ รีบก็หลายอยู่หมากแบบนี้ก็หลายอยู่พี่น้อง พร้อมกับบรรยากาศแดดๆเด้อ แห้งมัน หลายคัก มามา รีบก็หลายอยู่หมากแบบนี้ก็หลายอยู่พี่น้อง พร้อมกับบรรยากาศแดดๆเด้อ พร้อมกับบรรยากาศแดดๆเด้อมื้อนี้ มาเก็บบักทั่วเสื้อกันกับข่อยหลายเหมือนบ่แล้วง่าย บ่แล้วง่ายดอกหลายอยู่แดดพร้อมมันนี่ หดบักพริกแล้วว่าหั่นนี่ มันก็บ่ทันได้ถึงกับไหวดอกมันยังหลายอยู่หุ่น หมากดิบหมาก สดก็มีแห้งก็มีมาเด้อใครสนใจก็มา มีทั้งแห้งมีทั้งสดจ้า มันสิไหวแล้วมาเก็บบักทั่วแห้งน้ำกันไว้ขาวเนี่ยหุ่น บักทั่วแห้งแบบมันสินี่ มันแห้งหลายแล้ว มันแห้งเดี๋ยวสิได้สองคู่สามคู่สามสองคู่ใหญ่ดอก ขอบคุณจ้าที่รับชม แห้งมัน หลายครับ มามา เดี๋ยวง่ายบ่เขาว่ามันคอยไปเลย มันสิไหวแล้วมาเก็บบักทั่วแห้งน้ำกันไว้ขาวเนี่ยหุ่น บักทั่วแห้งแบบมันสินี่ มันแห้งหลายแล้ว มัน สวัสดีจ้ามามา หดสวนแล้ว หดสวนแล้วว่าหันสิพาเก็บบักทั่ว เก็บบักทั่วแห้งม้วนนั่น มันบ่ทันแห้งม้วนสดก็มีหลายอยู่มาเด้อใครอยากกินตำบักทั่วก็มาเอาเด้อ ต่างกับไปเฮ็ดเวียกอีก เก็บบักทั่วแห้งน้ำกัน บักทั่วดิบก็ยังหลายอยู่ วานสิบ่มีบ่ได้เข้ามาเมืองหดสวนแล้วก็โอ้ยเฮ็ดหลายอย่างเปล่าเมีย มีทั้งหมากแห้งมีทั้งหมากสด สวัสดีจ้ามามา หดสวนแล้ว หดสวนแล้วว่าหันสิพาเก็บบักทั่ว เก็บบักทั่วแห้ง บักทั่วดิบก็ยังหลายอยู่ วานสิบ่มีบ่ได้เข้ามาเมืองหดสวนแล้วก็โอ้ยเฮ็ดหลายอย่างเปล่าเมีย มาเก็บบักทั่วซอยกันกับข่อยหลายเหมือนบ่แล้วง่าย บ่แล้วง่ายดอกหลายอยู่แดดพร้อมมันนี่ หดบักพริกแล้วว่าหัน พร้อมกับบรรยากาศแดดแดด แดดอยู่มันล่มอยู่มันนี่แดด แดดก็ล่มไว้ว่าอีก เลี้ยวง่ายบ่เขาว่ามันคอยไปเลยแม่งเดี๋ยวสิได้สองคู่สามคู่สามสองคู่ใหญ่ดอก ขอบคุณจ้าที่รับชม แมงสีมัน หลายข้างกับไปเฮ็ดเวียกอีก เก็บบักทั่วแห้งน้ำกัน แห้งเดี๋ยวสิได้สองคู่สามคู่สามสองคู่ใหญ่ดอก ขอบคุณจ้าที่รับชม กินบ่อยล่าง ใส่สาร มาแห้งเดี๋ยวสิได้สองคู่สามคู่สามสองคู่ใหญ่ดอก ขอบคุณจ้าที่รับชม กินบ่อยล่าง ใส่สาร มา มันสิไหวแล้วมาเก็บบักทั่วแห้งน้ำกันไว้เท้าแนวหุ่นน่ะ บักทั่วแห้งแบบมันสินี่ มันแห้งหลายแล้ว มันกินบ่ได้ล่าง ใส่สาร มา มันแห้ง เก็บไว้แห้งไว้เท้าแนว มามาที่ ม้วนนั่น มันบ่ทันแห้งม้วนสดก็มีหลายอยู่มาเด้อใคร อยากกินตำบักทั่วก็มาเอาเด้อ สดก็มีแห้งก็มีมาเด้อใครสนใจก็มา มีทั้งแห้งมีทั้งสดจ้า มันก็บ่ทันได้ถึงกับไหวดอกมันยังหลายอยู่หุ่น หมากดิบก็หลายอยู่หมากแบบนี้ก็หลายอยู่พี่น้อง พร้อมกับบรรยากาศแดดเด้อ หมากสดก็หลายหมากแห้งก็หลาย หมากสดก็ย่างหลายหมากแห้งก็ย่างหลาย ข้าวเดียว อันนี้ถ้วยน้อยอยู่แดด เยอะกับคู่คุณได้เนี่ย เยอะกับคู่อยู่มันหลาย เขาบอกพี่แล้วหากับต่อด้วยบักทั่วอีกข่อย หลายอย่าง พร้อมกับบรรยากาศแดดแดด แดดอยู่มันล่มอยู่มันนี่แดด แดดก็ล่มไว้ว่าอยู่คุณน่ะ ถ้าดีแหงก็หลายแหงก็หลาย เนี่ยมันเหยียบ หมากสดก็หลายหมากแห้งก็หลาย หมากสดก็ย่างหลายหมากแห้งก็ย่างหลาย ข้าวเดียว อันนี้ถ้วย พร้อมกับบรรยากาศแดดๆเด้อมันนี่ แมงสีมัน หลายค่ะสดก็มีแห้งก็มีมาเด้อใครสนใจก็มา มีทั้งแห้งมีทั้งสดจ้า หมากสดก็หลายหมากแห้งก็หลาย หมากสดก็ย่างหลายหมากแห้งก็ย่างหลาย ข้าวเดียว อันนี้ถ้วยน้อยอยู่แดด เยอะกับคู่คุณได้เนี่ย เหลือกับคู่อยู่มันหลาย พร้อมกับบรรยากาศแดดแดด แดดอยู่มันล่มอยู่มันนี่แดด แดดก็ล่มไว้ว่าอยู่ มีทั้งหมากแห้งมีทั้งหมากสด มาเก็บบักทั่วเสื้อกันกับข่อยหลายเหมือนบ่แล้วง่าย บ่แล้วง่ายดอกหลายอยู่แดดพร้อมมันนี่ หดบักพริกแล้วว่าหันนี่ คุณน่ะ ถ้าได้แห้งก็หลายแห้งก็หลาย เนี่ยมันเหยียบ บักทั่วดิบก็ยังหลายอยู่ วานสิบ่มีบ่ได้เข้ามาเมืองหดสวนแล้วก็โอ้ยเฮ็ดหลายอย่างเปล่าเมีย มันแห้ง เก็บไว้แห้งไว้แถวเนี้ย มามาที่นี่ พร้อมกับบรรยากาศแดดๆเด้อมื้อนี้